สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับสวัสดีวัยรุ่นกระเทยยุค 90 วันนี้ได้เก็บกระเทยไปส่งในระหว่างทางนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะพามาดูกระเทยของจริงกับวัยรุ่นยุค 90 กับรถกระเทยทุกค่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับวันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะสุดๆเลยดูนะฮะโอ้โหวันนี้มีอยู่ด้วยกัน 6 คันด้วยกันรวมไปถึงมีทั้งหมด5 ค่ายนะครับเดี๋ยวไปดูว่าแต่ละคันเสียงเป็นอย่างไรนะครับกระเทยยุค 90 ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยไปดูกันเลยฮะ มาฟังเสียงคาจิว่าสเตลล่า115 กันเลยครับว่าเสียงมันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ละคันแต่ละรุ่น โอ้โหนี่ ฟังเสียงนะฮะฟังเสียงนะครับ โอ้โหเสียงนุ่มนะคาจิว่าสเตลล่านี่เสียงนุ่มเลย เป็นกระเทยที่มีระบบวาล์วนะครับคาจิว่าสเตลล่าใครเคยใช้เม้มมาหน่อยครับว่าแรงขนาดไหนครับสำหรับรุ่นคันนี้ มาดูคันต่อไปจากค่ายคาวาซากิ ลีโอ120 6 เกียร์นะฮะตัวนี้เป็น Leo SE แท้ๆนะครับ เดี๋ยวเราน้ำมันกำลังมาน้ำมันกำลังมา ใครเคยใช้รุ่นนี้คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าแรงสู้คาจิว่าสเตลล่าได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น Leo 120 คันนี้ 6 เกียร์นะครับ120 ซีซีเสื้อลมนะฮะจากคาวาซากิ มาดูค่ายคนบ้าบ้างนะครับสำหรับตัวนี้คือ Akira RR CC ของมันมาแค่110 ซีซีแต่ มีถึง 6 เกียร์ด้วยกันใครเคยใช้รุ่นนี้คอมเมนต์มาหน่อย ผมว่าในบรรดารถนะเดี๋ยวมาสรุปกันว่าคันไหนเสียงเพราะกว่ากัน โอ้โห ใครเผาฟางแถวนี้เนี่ย อ่ะอากิล่าผ่านไปครับ สีแดงสดใสสวยงาม มาถึงกระเทยควายกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า ZR 120 คันนี้เป็นรถกระเทยยุค 90 ที่ใครหลายๆ คนให้ฉายาว่ารุ่นอะไรนะ ไข่ซันนะครับ มีความจุ CC 120 นะครับ แต่ว่าให้เกียร์มาถึง 6 เกียร์ด้วยกันนะครับ ดีไซน์แปลกประหลาดโครงอันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เทคโนโลยีสุดยอด ความแรงไม่ต้องพูดถึงการสั่นเหมือนกัน นี่เสียงมันประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรถเดิมๆ มาถึงคันนี้ครับ ไม่มีใครไม่รู้จักรักแท้แพ้แดดโนวาแดดตัวแรกนะครับ ลายมันคือตัวแรกนะครับ แต่ว่าไฟมันคือตัวตาเพชร โอ้โห นี่เลย รถเดิมๆ เสียงจะเป็นประมาณนี้นะครับโนวานะครับโนวาแดดนะครับ นี่ว้าวโนวาแดดเนี่ย ปริมาณกระบอกสูบ 125 ซีซีนะครับ แต่ว่าเกียร์มาให้มาแค่ 5 เกียร์ ความแรงไม่ต้องพูดถึง ตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่แพ้ค่ายอื่นๆ เพราะว่าใส่เทคโนโลยีเรื่องของการระบายความร้อนด้วยน้ำมาดีไซน์ตัวแรกมันก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวที่ตัวเป็นตัวสุดท้ายมันจะเฟี้ยวแล้วก็สวยมากๆ อันนี้ก็เป็นโนวาแดดจากค่าย Honda นะครับ ส่วนคันสุดท้าย คันนี้เป็นกระเทยรุ่นเล็กนะครับ Nova RS Super แชะ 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 ต้นรถเป็นอะไร
สงสัยน้ำมันหมด เฮ้ย ไม่ใช่ สงสัยหัวเทียนบอด
<laughs> ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สงสัยไม่ใช้ <laughs> โอเค วันนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมนะฮะมาดูกระเทยในยุค 90 นะครับ แบบว่าเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว ใครเคยใช้รุ่นไหน คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ คันแรกที่ผมสตาร์ทให้ฟังเมื่อสักครู่นี้คือคาจิว่านะครับ ยี่ห้อคาจิว่ารุ่น Stella นะครับ เป็นรถที่ระบายความร้อนด้วยน้ำ มีระบบวาล์วเข้ามาช่วยในเรื่องของความแรง ในเรื่องของการระบายไอเสียนะครับ สุดยอดของความแรงคันนี้ไม่มีใครปฏิเสธ ความแรงนะครับสำหรับคาจิว่ามีอยู่ 2 ตัว 115 ซีซีกับ 125 ส่วนอันนี้ Leo 120 คนที่เคยใช้บอกเลยว่าแรงจริงๆสำหรับตัว Leo 120 มาด้วยเกียร์ 6 สปีดนะครับ อีกค่าย Suzuki นะครับมาเอาอากิระมาโชว์นะครับอากิระ110 ซีซีนะแต่ว่าให้เกียร์มาถึง 6 เกียร์แม่งสุดยอดจริงๆ เสียงใสๆเลย ZR นี่ก็โอ้โหมาเต็ม 120 ซีซี 6 เกียร์อีกต่างหากกระเทยยุคนี้นี่มันแรงจริงๆนะครับกระเทยในยุค 90 นี่ระบายความร้อนด้วยน้ำ อันนี้ก็รักแท้แพ้แดด เป็นรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดในยุค 90 เลยก็ว่าได้สำหรับ Nova d a t ถูกพัฒนาออกมาด้วยกันหลายรุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นโฉมรุ่นแรกที่ถูกผลิตออกมาแล้วก็โดนใจใครหลายๆคนเคยใช้รุ่นไหนเคยชอบรุ่นไหนคอมเมนต์มาหน่อยครับวันนี้เอามาให้ชมครบเลย รถทั้งหมดที่เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมในวันนี้ ไม่ได้เอามาขายนะครับแต่ว่าเป็นรถของทางเฮียอุดรนะครับที่จังหวัดพะเยานะครับผลงานของช่างเสนอนะครับที่ ผลิตออกมานะครับจัดสภาพออกมาให้กับเฮียอุดรนะครับก็น่าจะตอนนี้ก็โอ้โหน่าจะมีประมาณ10กว่าคันได้มีทั้งรุ่นของรถกระเทยนะแล้วก็นี่เลยรถในคลาส150 cc ก็มี เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมมาอีกนะครับอันนี้ก็ขอบคุณนะช่างเสนอที่ทำรถ มานะครับให้เฮียอุดรนะครับได้มีโอกาสได้สัมผัสวันวานในยุค 90 นะครับแล้วก็ขอขอบคุณเฮียอุดรนะที่จังหวัดพะเยาด้วยนะครับที่ อุดหนุนนะครับที่สนับสนุนนะฮะทางช่างเสนอแล้วก็ทางฟ้าใสไรเดอร์นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันวันนี้ถ่ายเอามาให้ชมแต่ละคันว่ามีความพิเศษอย่างไรโอกาสผมว่ามันน้อยมากๆเลยนะที่จะเห็นครบ ทุกยี่ห้อนะครับผมบอกเลยว่าทุกยี่ห้อจริงๆ Honda Yamaha Suzuki Kawasaki แล้วก็ Cagiva โอ้โหวันนี้มาครบจริงๆยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันอุตส่าห์แบบว่าหารถ ในยุค 90 ที่เป็นรถกระเทยนะครับมาฝากท่านผู้ชมได้รับชมกันคอมเมนต์มาหน่อยฮะใครเคยใช้รุ่นไหน ขี่แรงขนาดไหนตัวไหนสวยตัวไหนไม่สวยคอมเมนต์มาหน่อยแต่ ผมจะคอมเมนต์นิดนึงนะในส่วนของรถที่จอดอยู่ทั้งหมด6คันนะฮะคันที่ใหญ่ที่สุดนะครับ คือคาจิว่าคันนี้นะครับ ใหญ่กว่าเพื่อนเลยไม่ว่าจะเรื่องของรูปร่างนะครับความหนาความบึกบึนความใหญ่ของหน้ากากคือคาจิว่านี่กินขาดเลยส่วนคันอื่นๆนี้มันก็ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับใกล้เคียงกันหมดยกเว้นไอโนวาคันนั้นนะครับคืออันนั้นก็เป็นรุ่นเล็กนะครับแต่รุ่นที่แบบฟัดกันนี่ก็มีแดดมี ZR มีอากิล่า นะครับ มีลีโอแล้วก็คาจิว่านี่แหละที่แบบโอ้โห ในยุค 90 นี่บอกเลยว่าไม่มีใครยอมใคร ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ